สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผม NITIPHUMTHANAT MING-RUJIRALAI ทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามแห่งนี้นะครับ ในค่ำคืนนี้ครับ ผมแล้วก็ทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกนั้น จะรับใช้ท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของ กรุงเทพมหานคร อยากจะเรียนนะครับ ว่าก่อนวิกฤตโควิดแบบ สิบเก้า เนี่ยนะครับ การเดินทางจากสถานที่หนึ่ง ไปยังสถานที่อื่นๆทั่วโลกเนี่ยนะครับ ทำได้สะดวกสบาย แต่เพราะเกิดวิกฤตแบบโควิด สิบเก้า เนี่ย เดินทางไปที่ไหนนะครับ ก็ต้องไปโดนกักตัวอย่างต่ำๆเนี่ยคือสิบสี่วัน แล้วก็พอกลับมาในประเทศไทย ก็โดนกักตัวอีกสิบสี่วัน นั่นหมายความว่า เดินทางไปที่ใดที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็โดนกักตัวรวมแล้วนี่ยี่สิบแปดวัน การปฏิบัติภารกิจต่างๆนานานี่นะครับ บางครั้งเนี่ยใช้เวลาแค่วันสองวัน แต่ไม่คุ้มนะครับกับการโดนกักตัวถึงยี่สิบแปดวัน แล้วก็ในระหว่างกักตัวนี่นะครับ หลายประเทศ ก็คิดค่าใช้จ่ายนี่นะ ค่อนข้างจะแพงมาก สังคมของผมในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ นอกจากจะมีพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วเนี่ย ผมก็ยังเป็นกลุ่มของคนต่างชาติ ค่อนข้างจะมากมายหลายสัญชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย อูเครน คาซัคสถาน จากตะวันออกกลาง ทวีปแอฟริกา แล้วก็อีกมากมายหลายประเทศนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย จากสาธารณรัฐแบบประชาชนจีน ซึ่งบังเอิญที่ ลูกสะใภ้ของผม เป็นชาวจีนนะครับ ใช้สัญชาติจีน แล้วก็มีกลุ่มบรรดาพรรคพวกเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง ซึ่งมาจากประเทศจีนเนี่ยอยู่ในประเทศไทย ตอนที่ไม่สามารถจะเดินทาง กลับไปยังประเทศจีนได้ในช่วงแรกๆก็อึดอัดครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับทุกคนก็ปรับตัว แล้วก็ต้องมุ่งมั่น ที่จะใช้ชีวิตในกรุงเทพมหานคร แล้วหลังจากเวลาผ่านไปสี่ซ่าห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนเนี่ยนะครับ ทุกคนก็เริ่มชินกับวิถีชีวิตในกรุงเทพมหานคร แล้วก็กล่าวชมนะครับ ว่าชีวิตในกรุงเทพมหานครเนี่ย สะดวกสบาย กว่าการอยู่ในเมืองอื่นๆ นี่ไม่ใช่ เฉพาะว่าลูกสะใภ้ผม แล้วก็บรรดาเพื่อนฝูงของเธอนะครับพูดจาอย่างนี้ เพื่อนผมที่เป็นชาวรัสเซีย ชาวอูเครน และอีกมากมายหลายประเทศ ที่ติดอยู่ในประเทศไทย เดินทางกลับประเทศตัวเองไม่ได้นะครับ ต่างก็พูดจาตรงกัน อีกประเด็นหนึ่งครับที่หลายคนไม่อยากกลับไป ยังบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองในต่างประเทศนะครับ ก็ในเรื่องของความปลอดภัย ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนผมและครอบครัว ซึ่งเป็นชาวแบบรัสเซียเนี่ยนะครับ ไม่อยากเดินทางกลับไปรัสเซีย เพราะว่าที่นู่นเนี่ยนะครับ การระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยเกิดขึ้นอย่างหนักหน่วงนะครับ แต่ละวันเนี่ย มีการตรวจเจอผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ย เป็นหมื่นคน ซึ่งผมอยากจะเรียนนะครับ ในวันที่ผม นั่งพูดรับใช้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ เป็นช่วงต้นเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งโลกเราใบนี้นะครับ หกสิบห้าล้านหกแสนคนแล้วนะครับ ประเทศที่ มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากที่สุดเนี่ยนะครับ ก็คือสหรัฐอเมริกา เพื่อนผมที่เป็นชาวรัสเซียเนี่ย ไม่อยากกลับไปยังประเทศรัสเซียในตอนนี้ เพราะว่าในปัจจุบันทุกวันนี้นะครับ คนรัสเซียทั้งประเทศเนี่ยนะครับที่มีประชากร หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านคนเนี่ย ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยแต่ละวันเนี่ยมากกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน คน นั่นถือว่ามีผู้ติดเชื้อมากนะครับ แล้วคนรัสเซียทั้งหลายทั้งปวงนี่นะฮะ รวมแล้วเนี่ยมีผู้ติดเชื้อเนี่ยสองล้านสี่แสนคน แล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับ สี่หมื่นกับ สองพัน คน ก่อนวิกฤตโควิด สิบเก้า นี่นะครับ กรุงเทพมหานครของเราเนี่ยนะ ครองอันดับหนึ่ง จากผลสำรวจสุดยอดจุดหมายปลายทางของโลกของแบบมาสเตอร์การ์ดครับ กรุงเทพเนี่ยนะครับ เป็นเมืองหลวงแล้วก็เป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดของประเทศไทย เป็นทั้งศูนย์กลางการปกครองการศึกษาการคมนาคมขนส่งการเงินการธนาคารการพาณิชย์การสื่อสาร แล้วก็ความเจริญของประเทศเนี่ยนะครับ กรุงเทพมหานครเนี่ยตั้งอยู่บนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำแบบเจ้าพระยาเนี่ยนะครับแบ่งแผ่นดินของกรุงเทพมหานครเนี่ยออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งพระนคร แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งธนบุรี พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยนะครับของกรุงเทพมหานครเนี่ย ใหญ่กว่าอีกหลายประเทศนะครับ เพราะว่ามีพื้นที่มากถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ตารางกิโลเมตรแล้วถ้าว่ากันตามทะเบียนราษฎร์นะครับ กรุงเทพเนี่ยมีประชากรมากกว่าหกล้านคนแต่คนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพจำนวนไม่น้อยนะครับทั้งพำนักพักอาศัยแล้วก็ทั้งทำงานนี่นะครับ ผมว่าต้องมีมากกว่าสิบล้านคนแน่นอนเพราะเวลาไปเจอผู้คนเนี่ยนะครับบางครั้งทะเบียนบ้านอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าตัวนั้นอยู่กรุงเทพครับ ในประเทศไทยของเรานี่นะครับ กรุงเทพมหานครเนี่ยก็ถือว่าเป็นเอกนครนะเพราะในประเทศไทยเนี่ยไม่มีมหานครใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับในหลายประเทศเนี่ยอย่างกับประเทศแบบรัสเซียเนี่ย เวลาพูดถึงกรุงมอสโกก็ยังมีนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกัน หรืออย่างการพูดถึงสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยนะครับ เวลาพูดถึงกรุงปักกิ่งก็ยังพูดถึงมหานครซ่างไห่อะไรพวกนี้นะครับซึ่งมีประชากรใกล้เคียงกันแต่ กรุงเทพมหานครเนี่ยถือว่าเป็นเอกนครนะครับ แล้วถ้าพูดถึงตึกระฟ้านะครับ บรรดาเมืองต่างๆในโลกข้างละใบนี้นะครับ กรุงเทพมหานครเนี่ยมีตึกระฟ้าหมายความว่าเป็นตึกสูงนี่นะครับ มากเป็นอันดับที่ สิบเอ็ด ของโลกนะครับ การสำรวจเนี่ยไม่ได้สำรวจเมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ แต่สำรวจในปีนี้นะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรุงเทพมหานครนี่นะครับ ไม่ว่าคนจีนคนรัสเซียหรือคนมากมายหลายประเทศแบบที่มาอยู่เนี่ยนะ ทุกคนอยู่ด้วยความแบบสบายใจ เพราะว่ามีเสรีภาพในการนับถือแบบศาสนา จะเห็นว่าโบสถ์คริสต์ก็มีมาก วัดพุทธก็มีเยอะ สุเหร่าของอิสลามเนี่ยนะครับ ก็มีมากเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยมีความหลากหลาย และโดยเฉพาะความหลากหลายทางด้านการท่องเที่ยวเนี่ยมากมายหลายอย่างเลยนะครับ ด้านการจับจ่ายใช้สอยซื้อข้าวของนะครับ ศูนย์การค้าต่างๆก็มีเยอะนะครับ
عندي ما أسويش يا حبيب سلام عليك.
ในกรุงเทพเนี่ยนะครับ มีพระบรมมหาราชวัง มีสยามสแควร์ มีถนนข้าวสาร ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างมากเนี่ยนะ นิตยสารฟอร์บซึ่งเป็นนิตยสารที่เกี่ยวดองหนองยุ่งกับธุรกิจและการเงินชื่อดังสัญชาติแบบอเมริกันเนี่ยนะครับ ได้จัดอันดับกรุงเทพมหานคร เป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากเป็นลำดับหนึ่งของโลกนะครับ โดยมีคนเดินทางเข้ามาเนี่ยมากกว่า ยี่สิบสอง ล้าน เกือบๆจะ ยี่สิบสาม ล้านเนี่ยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และก็สามารถทำรายได้เนี่ยนะครับ จากนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยมากกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่ถือว่ามากเป็นลำดับสามของโลกนะครับ รองจากดูไบแล้วก็มะกะหรือว่าเมกะนี่นะครับย้อนหลังกลับไปแบบในอดีตเนี่ยนะ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ย กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเพียงสถานีการค้าขนาดเล็กที่อยู่ปากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ต่อมาก็มีขนาดเพิ่มขึ้น แล้วก็เป็นที่ตั้งของเมืองหลวงถึงสองแห่ง ก็คือเป็นที่ตั้งของกรุงธนบุรีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด แล้วก็เป็นที่ตั้งของกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสาม ร้อยยี่สิบห้า กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับจึงเป็นหัวใจของการทำให้ ประเทศสยามเนี่ยทันสมัย และก็เป็นเวทีกลางของการต่อสู้ทางการเมืองของประเทศครับแล้วก็ในช่วงศตวรรษนี้นะครับ กรุงเทพมหานครก็เติบโตอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีผลกระทบสำคัญนะครับ ต่อการเมืองเศรษฐกิจการศึกษา สื่อสารมวลชนแล้วก็สังคมสมัยใหม่ของไทย ในช่วงที่การลงทุนในเอเชียเนี่ยรุ่งเรืองนะครับ มีบริษัทข้ามชาติจำนวนมากมายหลายร้อยแห่งเนี่ย เข้ามาตั้งสำนักงานใหญ่สำนักงานภูมิภาคเนี่ยนะครับในกรุงเทพมหานคร ทำให้กรุงเทพมหานครของเราเนี่ย เป็นกำลังหลักทางการเงินและก็ธุรกิจในภูมิภาคความที่กรุงเทพเติบโตอย่างไวนี่นะครับ ก็อาจจะมีปัญหาทางด้านผังเมือง ระบบโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยไม่เพียงพอนะครับและเดี๋ยวนี้คนก็นิยมใช้รถส่วนบุคคลเนี่ยกว้างขวางทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเป็นปัญหาตามมา หลายมหานครของโลกเนี่ยนะครับไม่เฉพาะกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะฮะ คนจำนวนไม่น้อยนะครับยอมรับว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยกำลังเติบโตเป็นศูนย์กลางทางศิลปะทางแฟชั่น แล้วก็การบันเทิงในภูมิภาคบรรดาพวกศิลปินระดับโลกเนี่ยนะครับก็หาทาง มาแสดงในประเทศไทยเนี่ยบ่อยแม้แต่พวกจิตรกรระดับโลกเนี่ยนะครับผมเองก็เคยต้อนรับจิตรกรระดับโลกเนี่ยนะครับมาจัดงานแสดงจิตรกรรมของตนเองเนี่ยในกรุงเทพมหานครเนี่ยอยู่หลายท่านด้วยกัน หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนี่ก็ดังนะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยนักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยรู้จักครับแต่ตอนนี้นะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยเวลามาประเทศไทยเนี่ยมักจะขอให้บริษัททัวร์หรือว่ามัคคุเทศก์เนี่ยพาไปหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะทราบว่าที่ไหนเด่นดังยังไงเนี่ยนะครับ เราก็ดูจากบรรดาสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆ อย่างกับ booking dot com เนี่ย ซึ่งเป็นเว็บไซต์สื่อกลางจองที่พักระดับโลกเนี่ยนะครับ แม้ว่าจะมีวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยนะ แต่ปรากฏว่าคนก็ยังเข้าไปค้นหาจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวของอีกหลายประเทศ ในช่วงที่มีล็อกดาวน์คลายล็อกดาวน์เนี่ยนะ พอคิดว่าเมื่อไรก็ตามเนี่ยนะครับ ถ้าหมดวิกฤตโควิดแบบ สิบเก้า เนี่ย ตัวเองก็จะได้เดินทางออกไปท่องเที่ยวเนี่ยนะ ก็ปรากฏว่ากรุงเทพมหานครของประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ เป็นจุดหมายปลายทางที่ถูกค้นหามากที่สุด เรื่องนี้ผมไม่ได้พูดเองเนี่ยนะ คนที่ออกมาพูดคือผู้จัดการประจำภูมิภาคของเว็บไซต์ booking dot com ทำให้เห็นศักยภาพของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเทพมหานคร ว่าเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางยอดนิยมอยู่เสมอ แม้ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก แล้วก็ไม่เฉพาะกรุงเทพเท่านั้นนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยก็ติดอันดับแทบทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่พัทยาหาดใหญ่ พวกนี้นะครับ เป็นจุดหมายปลายทางที่ชาวต่างประเทศเนี่ยค้นหาเพื่อจะเตรียมตัวสำหรับที่จะเดินทางมาต่อไปในอนาคต แต่สำหรับคนไทยด้วยกันนะครับ ที่เข้าไปค้นในเว็บไซต์ booking dot com เนี่ยก็แน่นอนครับ คนไทยก็ไปค้นหาข้อมูลในประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งครับ แล้วก็ตามด้วยข้อมูลของอิตาลี ฝรั่งเศส เยอรมนี สเปน ไล่มาตามลำดับครับ จากข้อมูลของผู้จัดการประจำภูมิภาคของเว็บไซต์ booking dot com เนี่ยทำให้เรายังพอมองเห็นอนาคตของการท่องเที่ยวของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับ ของกรุงเทพมหานครนะทำให้เรามองเห็นว่าการท่องเที่ยวภายในประเทศของเราเนี่ยยังมีแนวโน้มที่ดีครับ ประเทศไทย โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเนี่ยยังเป็นที่นิยมและเป็นประเทศที่ถูกค้นหามากที่สุด จากทั้งนักท่องเที่ยวต่างประเทศ และก็นักท่องเที่ยวของไทยเองครับ ท่านผู้ชมครับ ผมและก็ทีมงานเปิดเรื่องส่องโลกนั้น รับใช้ท่านผู้ชมจนมาครบจบเวลาแล้วครับ วันนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่านิทราราตรีสวัสดิ์ลาไปแล้วครับ ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ